หลายๆคนจะรู้นะครับ ช่วงนี้ผมตั้งแต่ทำ Modern Face มาเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้อยู่เขาใหญ่นะ อยู่กรุงเทพ แต่ วิวดี ถ่ายคลิปซะหน่อย ช่วงทำ Modern Face ที่เขาใหญ่มาเนี่ยนะครับ ก็ เหมือนกับเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย เป็นสหกรณ์หมู่บ้านเลยนะครับ คือชาวบ้านก็จะเอาที่มาให้ดูครับ เนื่องจากเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เนื่องจากติดจำนองติดขายฝาก เราก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังหาหรอก เราก็ดูว่าตัวไหนมันพอช่วยได้พัฒนาได้นะครับ ซึ่งส่วนมากก็ให้คำแนะนำไปก็ไม่ได้เกิดการซื้อขายหรอก ก็ให้คำแนะนำไปให้ระวังนู่นระวังนี่ให้รีบทำนู่นทำนี่นะครับ แต่เร็วๆนี้มีอยู่แปลงหนึ่งเข้ามานะครับ ซึ่งแปลงที่ว่านี้คือเอาไปขายฝาก เอาไว้นะครับ ก็มีคนซื้อฝากเอาไว้ เป็นเรื่องนี้ผมอยากเอามาคุยกันคือต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาเราจะเอา ทรัพย์ไปขายฝากเนี่ย การขายฝากเนี่ยเขาจะกำหนดว่าอย่างต่ำในปีหนึ่ง ซึ่งมันจะต้องไปทำที่กรมที่ดินเลยนะครับ ขายฝากสัญญาขายฝากเนี่ยทำที่กรมที่ดินสลักหลังโฉนดเลย ว่ามีกำหนดไถ่ถอน ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งสั้นที่สุดน้อยที่สุดนี่คือ1ปี คือ1ปี หลังจากนั้นก็ต้องไปขยายเวลาก็ต้องไปขยาย ที่ที่ดินถึงจะชัวร์ที่สุดใช้คำนี้แล้วกัน ถึงจะชัวร์ที่สุด นะครับ แปลงที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนี่คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่งมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคนรับซื้อฝากเนี่ยแบบใจดีรู้จักกัน เขาบอกว่ามีแล้วค่อย เอามาให้ก็ได้ดอก หรือถ้าจะไถ่ถอนไถ่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ผมพูดในเคสอื่นนะครับ ใน general background ทั่วๆไป ระวัง เพราะในวันที่คุณ ผู้ขายฝากเอาที่ไป พ่อแม่พี่น้องเราหรือป้าน้าอาเราเอาที่ไปขายฝาก คนรับซื้อฝากแล้ว จูงมือกันแล้ว ไปขายฝากซื้อฝากกันที่กรมที่ดิน นั่นหมายถึงว่า กรรมสิทธิ์จริงๆแล้วอ่ะ กึ่งหนึ่งคือเหมือนกับไปอยู่กับคนรับซื้อฝากไปแล้ว เพียงแต่ กำหนดระยะเวลาถ่ายถอนเอาไว้ เช่นถ่ายถอนภายใน1ปี สามารถถ่ายถอนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกเฮ้ยไม่ต้องรีบมีเราค่อยเอามาให้ แต่มันเลย กำหนดถ่ายถอนนะ ที่กลายเป็นของคนซื้อฝากโดยอัตโนมัติ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่โดยอัตโนมัติหรอก จริง ๆ วันที่จูงมือไปทำนั้นต่างหากที่จริงๆกรรมสิทธิ์เหมือนกับเป็นของเขาแล้วเสมือนว่าเป็นของเขาไปแล้วด้วยซ้ำเสมือนเป็นของคนซื้อฝากไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าเรามีสิทธิ์ไถ่ถอนภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งต้องมากกว่าปีหนึ่ง ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในการขายฝากต้องระวังมากๆนะครับ ต้องระวังมากๆ ในเคสที่มีประเด็นเนี่ยผมถามนะ สมมุติว่าไป ขายฝากเอาไว้เนี่ย ที่ 40 บาท ซึ่งที่มีราคา100 บาท แล้วผมจะซื้อจากเขา100เนี่ย ตอนนี้ผมทำสัญญากับ เจ้าของที่เดิมไม่ได้แล้วนะ ผมต้องไปทำสัญญากับเจ้าของ คนที่รับซื้อฝากไปอ่ะ เพราะมันกลายเป็นของเขาไปแล้ว มาดูหลังโฉนดแล้วไม่มีการขยายระยะเวลาในการขายฝากแล้ว ซื้อฝากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ต้องมีวินัย นะครับ คนที่ขายฝากต้องมีวินัย คนที่จำนองทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีวินัย ไม่งั้นหลุดง่าย ๆ แล้วหลุดไปแบบ ราคาแย่นะครับ ราคาแย่ด้วย มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ